ได้แต่สงสัยว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจ เราจะยังคบกันอยู่ไหม เธอยังจะรักฉันใช่ไหม แล้วถ้ายังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไป เพราะในวันนี้ฉันทำในฝันถึงแฟ
อ๋อ Yeah ในทุกๆคืนผมมักจะฝันถึงเธอในทุกๆครั้งในยามที่นอน
นเก่า
เหมือนว่าในหัวของผมมันมีแค่เธอในทุกๆตอนนะมันทำให้ผมทั้งกลืนไม่เข้าแล้วก็ทั้งคายไม่ออก ผมอยากจะบอกให้เธอได้รู้ว่าผมรักเธอที่สุด ผมรักเธอมากที่สุดนะ และก็ไม่คิดที่จะหยุดรัก แต่ตัวผมเองต้องหยุดพัก เรื่องรักเรื่องนี้ให้มันจบลง และตัวฉันเองก็ต้องเริ่มปลง ให้เหมือนดังหงส์ที่มันเริ่มบินทำตัวให้ชินกับการไม่มีเธอ
ได้ แต่ สงสัย ว่าถ้าวันนั้นฉันไม่ทำเธอเสียใจ
Cheer
เราจะยังคบกันอยู่ไหม เธอยังจะรักฉันใช่ไหม แล้วถ้ายังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไป เพราะในวันนี้ฉันทำในฝันถึงแฟนเก่า